นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโอ้ยเจ้านายใส่แว่นเร็วใส่แว่นเร็วโอ้ยนั่นไง
ว่าฮะ ว่า ไหนไหนใส่แว่นเหรอมาแล้วด้วยเหรอไหนตรงไหน
นั่นไงโอ้ยเดินมาเลย
โอ้โห อุ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมหมาหน้าตาดีชื่อโตเกียวมาอีกแล้ว ในตอนที่แล้วครับผมเลียวแว่นให้เจ้านายไป เจ้านายก็จะเห็นสิ่งที่ผมเห็น และตอนนี้ผมมาที่ดาดฟ้าตึกร้างแห่งหนึ่งครับ ว่าแต่เจ้านายอยู่ไหนเนี่ย เจ้านายเจ้านายอ่ะเร็วๆเข้าครับเร็วๆเข้าเจ้านายเจ้านายมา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 โอ้ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็นโอ้ยรอด้วยรอด้วยโอ้โห
ไปตกบันไดมาหรือเปล่าเนี่ย
เรามาทำไมกันดึกดึกดื่นดื่นแบบเนี้ยเอ้ยแต่วิวสวยดีนะบนดาดฟ้าเนี่ยโอ
เอา วิวสวยไหมครับ
้ยวิวสวยโอ้ยดูไปดูแต่ว่าอากาศเย็นมากครับ
อากาศเย็นครับเจ้านาย
เย็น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 เอานั่งก่อน
นั่งก่อนครับเจ้านายนั่งก่อน
เรามาทำไมกันนะเกียว
เราจะมาทอล์คกับเปรตครับ <laughs>
ทอล์คกับเปรตเนี่ยนะเฮ้ย
ใช่แล้ว ผมได้นัดไว้แล้วด้วยครับ
เฮ้ย ฮะ
นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโอ้ยเจ้านายใส่แว่นเร็วใส่แว่นเร็วโอ้ยนั่นไง
ว่าฮะ ว่า ไหนไหนใส่แว่นเหรอมาแล้วด้วยเหรอไหนตรงไหน
นั่นไงโอ้ยเดินมาเลย
โอ้โห อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะเอ้า
เอา หายไปแล้ว
หายไปไหนอะ
ไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้
มาแล้ว
โอ้โอ้
มาแบบหลอนเลยทีเดียวอ่ะเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยเปรตจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ย นี่แหละครับที่ผมเห็นประจำเลยครับเจ้านาย
โอ้ย อ๋อ
สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
กลิ่นเป็นยังไงครับ
กลิ่นนี่
หอมหอม
หอมบ้าเลยเหรอเหม็นสาบ
โอ้ผมว่าหอมนะ
เจ้าหมาเนี่ย
อุ้ย
บอกนัดฉันไว้
ใช่ครับ
ให้มาเจอกับเจ้านายมันฉันก็เลยตอบตกลง
อ๋อครับ
เพื่อจะแลกกับการขอ
อ้าว ขอส่วนบุญ
ขอส่วนบุญ
ตังค์ช่วงนี้ช็อตนะ ล้อเล่น ขอส่วนบุญนะ
งั้นเรามาคุยกันเลยดีกว่าครับพี่เปรตกับเจ้านายพร้อมไหมครับ
ได้ ขอเก็บดินก่อน
เว้ย เก็บลิ้นด้วย ลิ้นยาวกว่าโตเกียวอีกโอ้โห
โอ้โหเก็บลิ้นอย่างนี้ด้วย
ได้ ดินเข้าไปแล้ว
อือหือสงสัยว่าทำไมปากไม่เท่ารูเข็มอ่ะ
อ๋อ ก็เปรตมีหลายจำพวกไง แต่ไอ้ที่นิยมนะก็ต้องเปรตตัวสูงสูงตัวดำดำปากเท่ารูเข็มมีมือเท่าใบลาน
โอ้มีหน้าเห็นบ่อยๆอ๋อเป็นที่นิยมด้วยเหรออ่ะพี่ครับแล้วพี่เป็นเปรตได้ยังไงอะครับพี่
อ๋อดีเป็นคำถามที่ดีมากครับเกียว
ทำไมถึงได้เป็นเปรตอะเหรอ ก็กินของคนอื่นน่ะ
ฮะ กินของคนอื่นเป็นเปรตเลยเหรอ
แค่กินของคนอื่นเนี่ยนะ
แค่นี้ก็เป็นเปรตเลยอ่ะ
ตายแล้วเกียวจะเป็นไหมเนี่ยเก็บโอ้โห
ของถวายพระ
อ๋อ
ฮะ
ของถวายพระ
ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ได้เหรอ
พี่ตะกะมากเลยเออ กินของพระเลยอ่ะ
แล้วก็อีกอันก็ตียุง
ตียุง
ตียุงเนี่ยนะ
โอ้
ตียุงก็เป็นเปรตเหรอ
ใช่ไม่ตายด้วยนะ
ไม่ตายด้วย
เป็นเปรตเฉย
อุ้ย
ก็ยังเป็นเปรตอีก
เลย พ่อชื่อยุงไงชื่อพยุง
โอ้โห แหม่
พ่อชื่อพยุง
นึกว่ายุงบินบินปะโท
สมควรนะฮะ
นี่ตีพ่อนี่พี่
ไอ้หมานี่
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับแล้วแต่กรรมที่ทำไว้ก็จะเกิดเป็นเปรตแบบต่างๆนะครับ
โอ้ใช่นี่ top five เลยของการเป็นเปรตนี่
อ๋อเหรอเอามี top five ด้วยมี top five
อยากฟังไหมล่ะ
โอ้
เอา
มีการจัดอันดับด้วย
จัดอันดับเลยอันดับที่ห้าอันดับที่ห้าที่มาเป็นเปรตเนี่ยนะเยอะๆก็พระปลอม
โอ้ พระปลอมเหรอครับ
ไอ้พวกนี้นี่เลวเลวเป็นเปรต
โอ
พ้ระปลอมอันนี้เยอะเลยอันนี้เยอะเลยครับ
ไปเลย ใช่ไง ที่เป็นข่าวเนี่ยอันดับที่สี่เลยไหมอันดับที่สี่เนี่ยก็เนรคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นการทุบตีทำร้ายหรือว่าจ้างวานแล้วก็ฆ่าให้ตายหรือว่าฆ่าเองเนี่ยโดยมากก็เป็นเรื่องของมรดกทรัพย์สิน
โอ้ กัดด้วย โอ้ย
หรือไม่ก็เมายาเสพยาไอ้พวกนี้มีเยอะเต็มนรกไปหมดเลย
โอ้ เต็มนรกเลยโอ้
แหม
อ่ะมาอันดับที่สาม
อยากรู้อันดับ 3
อันดับสาม
อันดับที่สามเนี่ยนะประเภทโกงเงินทำบุญ
ครับอันดับ 3 โอ้อันนี้มีเยอะครับก็เอา
หรือว่าเอาเงินทำบุญเนี่ยไปทำอย่างอื่นอ๋อ
เงินทำบุญไปใช้เป็นของตัวเอง
โอ้บริจาคอาหารหมาอะไรแบบนี้ก็มีครับหลอกคนอื่นเขา
ใช่ไหม ไอ้พวกที่เลี่ยรายใส่ซองอะไรอย่างนี้ แล้วก็เอาเงินไปใช้เป็นเปรตหมดแล้ว <laughs> อันดับที่สองก็พวกขูดรีดเอาเปรียบคนอื่นนะแล้วก็โกงเรื่องการค้าขายโอ้ยเป็นไงล่ะอ๋อแล้วตอนนี้มีนี่คอลเซ็นเตอร์อีกโอ้ยมากันเต็มเลยเป็นเปรตเต็มไปหมดเลยโอ้ยชอบโอ้ยไอ้พวกนี้นี่โกงไง
โอ้ยกำลังนิยม
ขูดรีดนะเขาเรียกว่า
ก็โกงคนอื่นเขาแล้วก็
โกงนั่นแหละ
นั่นแหละเป็นเปรต
อันนี้เยอะครับ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอยากรู้จริงๆ
อุ้ยอันดับหนึ่งอยากรู้
อยากฟังแล้วใช่ไหมก็เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอาของสาธารณะหรือเอาของส่วนรวมเนี่ยมาเป็นสมบัติของตัวเองเอามาเป็นประโยชน์ของตัวเอง
อื ม
พูดง่ายๆไอ้พวกคอร์รัปชันนะ
โอ
เอ้ยโอ้ยพวกนี้เยอะเต็มนรกเลยขอบอกเอ
้ โอ้ย้
ย
ก็อย่างที่รู้กันใน EP แรกนะครับว่าเปรตมี21จำพวก12ตระกูลเนี่ย
มีเยอะครับหลายพัน
แล้วเจอครบไหม้
โอ ยเจอสิก็เจอหลายจำพวกเลยแหละ
โอ้โหอยากรู้
ว่างๆก็เลยถ่ายรูปมาให้ดูด้วย
เนี่ย มีถ่ายรูปมาดูด้วย
มีถ่ายรูปด้วยเหรอ
อ้าว แน่สิตอนเป็นคนนะชอบถ่ายรูปนะแอบถ่ายรูปคนอื่นแล้วเขาก็ด่าไอ้เปรตไอ้เปรต
โอ้
<laughs> ตั้งแต่เป็นคนแล้วล่ะอ่ะเอามาดูรูปแรกนี่เปรตที่มีแต่กระดูก
ถ้ามองเลยครับ <laughs> ไง อุ้ยน่ากินจังเลย
เอา อยากกินซะงั้น
เอากระดูก
ไม่ใช่กระดูกให้หมาแทะไอ้นี่ดิต่อมาเป็นเปรตไม่มีหนังหุ้ม
เอาเหรอ ไม่ แสดงว่าหนังอร่อยอะสิโดนถลกหนังไปกิน
ฮะ เปรต เอาเหอะ
ถ้าทางจะกรอบ
ต่อมาก็เป็นเปรตที่จมในอุจจาระ
ไม่เป็ดตกซ่วม
อ้าว เปรตตกส้วมซะงั้น
โอ้ยน่าสงสาร
ต่อมาเป็นเปรตที่มีกลิ่นเหม็นเน่า
อุ้ยเปรตไม่อยากอาบน้ำมาเนี่ยน่าสงสารเหมือนเกียวอ่ะ
แม่ไม่ใช่อย่างแกโอ้
เอาน่าสงสารนะ
ต่อมาเป็นเปรตที่ร่างกายเนี่ยเป็นถ่านไฟ
อุ้ยเปรตหมูกระทะหรือเปล่า
โอ้เปรตหมูกระทะซะงั้นไม่ใช
นึกถึงถ่าน่ไฟนึกถึงหมูกระทะ
ต่อมา เป็นเปรตไม่มีหัว โอ้อันนี้อันตรายมากน่ากลัวที่สุด
อุ้ยอันตรายเหรอ
เอ้าน่ากลัวเหรอ
เอามันเดินชนมั่วไงเดิน
ปัด
โอ้
เหยียบตีนด้วย
โธ่
โอ้ย
แม่
เอาละต่อมาก็คือเปรตที่มีไฟลุกตลอดเวลา
อุ้ยเปรตสตันนะดิ
ฮะ
เปรตสตันแมน
นี่แกดูหนังแอคชั่นมากไปแล้ว อ่ะต่อมาเป็นเปรตที่ร่างกายใหญ่โตเหมือนภูเขา
อุ้ยอาจจะเป็นยักษ์ที่ตายแล้วกลายเป็นเปรตหรือเปล่าครับโอ้หรือเป็นเปรตที่ตายแล้วซ้ำซ้อนกลายเป็นเปรตอีก
โอ้ แล้วก็นี่เปรตที่มีรูปร่างคล้ายสัตว์เดรัจฉานนะ
อุ้ย คล้ายกิ้งก่าเปล่าทั้งนั้นก็เป็นไดโนเสาร์ได้ไดโนเสาร์รัสนะ
ฮะ โอ้ ไดโนเสาร์ซะงั้นไอ้นี่โอ้
ไดโนเสาร์รัสหรือเปล่า
แล้วก็มีนี่อีกเปรตหล่อ ทำไมมันต้องมีเปรตหล่อด้วยเปรตที่แบบ
เปรตพระเอกหรือเปล่า
หน้าตาดีโอ้
เป็นหน้าตาดีเหรอครับ
อิจฉามันไง
อุ้ยแล้วทำไมมันถึงหน้าตาดีล่ะครับ
แม่ อ่ะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันอันนี้น่าสนใจใช่ไหมล่ะเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟัง
โอ้ย EP หน้าเลยนะครับ
เอ้ย พูดถึงเปรตหล่อแล้วก็นึกถึงเปรตสวยอ่ะ
เปรตสวยเหรอ
เจอ
ไม่เจอ
มีด้วยเหรอ
ถูกใจ
มาเจอเป็ดถูกใจด้วย
ถูกใจด้วย
นี่มีรูปไปดูด้วยนี่
ไหนมีรูปด้วยไหนดูสิครับ
ไหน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 
โอ้ย
ฮะ
อันนี้มันไม่ใช่เปรตอันนี้มันการ์ตูน
ทำไมอ่ะ
Attack on Titan
เอาเหรอ
เอ้าเหรอ
อันนี้มันเป็น Titan ผู้หญิง
เฮ้ยไม่ใช่เปรตได้ยังไงก็ดูนี่ตัวสูงเป็นเปรต
นั่นสิ โอ้
มันเหมือนยักษ์นั่นแหละมันมี Titan ก็คือตัวใช่ตัวสูงเหมือนเปรตแต่มันไม่ใช่ครับ
เลย อ๋ อเหรอ การ์ตูนเหรอ
มันเป็นการ์ตูนที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตจำพวกหนึ่งที่เรียกว่า Titan นะครับมันเนี่ยเขมือบมนุษย์เนี่ยเป็นอาหารมนุษย์เนี่ยก็เลยต้องสร้างป้อมปราการไว้แล้วเพื่อป้องกันไอ้พวกเนี้ยจะเข้ามากิน
อุ้ย กินหมาเปล่าอ่ะ
มันก็มี Titan จู่โจมนี่สูง 15 เมตรนี่ดูรูปเพิ่ม
จู่โจมเลย
นะสูงเท่ากันเลยแต่ว่าโอ้โหมันจู่โจมเลยนะสู้ได้เปล่า
เอาอยู่ๆจะให้สู้กันซะงั้นสู้ได้ดิมันนะบักซอยไปละบัดโ
กัดเลย
แม่
ท
เพ่กัดมันเลย
อันนี้ต่อมาเป็น Titan สัตว์ป่าหรือ
พอ Titan สัตว์เหรอก็ต้องเจอกับเปรตเดรัจฉานแน่เรามีคู่
Titan ลิง โอ้โหแหม
มีคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ
แล้วก็มีนี่ Titan มหึมาสูง50เมตรอ่ะคุณพี่
Titan ยักษ์ก็เจอกับเปรตภูเขาไง
50 เมตร อันนี้จริงๆนะ เห็นสูงๆแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาอยู่ กับมนุษย์เนี่ยก็ทำประโยชน์ได้ตั้งมากมายนะพี่
ทำประโยชน์เหรอทำอะไรอ่ะ
เราจะได้ช่วยกันได้พี่ก็ได้บุญด้วยเช่นสมมติว่าเปลี่ยนหลอดไฟถนนเนี่ยไม่ต้องใช้รถกระเช้าก็เราก็ไปให้เปรต
โอ้ย <laughs> เออ
จัดการ
เดี๋ยวเสาร์ต่อไปเดี๋ยวผมช่วยเปลี่ยนเองฮะ
โอ้ ยเปรตมาช่วยเปลี่ยนหลอดไฟโอ้ยจะบ้าตาย
อุตส่าห์ทนร้อนออกมานะเนี่ยแดดเปรี้ยงเชียว
เช็ดกระจกตึกสูงก็ได้
เดี๋ยวผมช่วยเช็ดกระจกให้นะครับพี่
โอ้ยโผล่มาข้างหลังแบบนี้มันต้องตกใจหมดจะมาตกตึก
ขอโทษครับพี่
ช่วยคนที่ติดอัคคีภัยบนตึกสูงพี่ก็นี่เลยเอื้อมมือไปช่วยไม่ต้องมีรถกระเช้าโอ้โหนี่ประหยัด
อุ้ย ฟังดูดี เข้าท่านะ
เดี๋ยวผมช่วยอมน้ำและพ่นให้นะครับพี่ดับเพลิง
โอ้ยสูงจริงๆเลยพ่อคุณ
ไปช่วยชาวสวนได้อีกเก็บทุเรียนเก็บมะพร้าว
โอ้โห อ่ะ นั่น
โอ้ยดีเหมือนกัน
เก็บอะไร
ว่า
ครับเจ้า
ไม่ต้องใช้
ไป
นาย
ปีนคนเดียวเหงาไหมจ๊ะเดี๋ยวจะช่วยเก็บมะพร้าวให้
โอ้ยจะมาแย่งลิงทำงานไปที่อื่น
เอาไม่กลัวเหรอ
เป็นลิงเว้ยจะกลัวเปรตได้ไงปะท่อ
แหมเห็นไหมมันน่าจะได้ประโยชน์บ้างนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไอเดียดีนะแต่ฉันว่าแกเนี่ยเพี้ยนแน่ๆเลยถ้าทำได้นะคนตกงานเป็นแถวแล้ว
โอ้ ย จริงๆเอ้า
ไปละ รีบไปก่อนจะไปข
ขอส่วนบุญ
อตังค์ไม่ใช่ขอส่วนบุญดิ
ปะโต้
ขอส่วนบุญที่ไปขอตังค์ทำไมล่ะ
ปะโท ดีเหมือนกันดีดีดีอ่ะไป
เดี๋ยวผม
เค
ช่วยด้วย ทิศส่วนกุศลไปให้ด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
มาแฮ ขอบคุณครับขอบคุณก็สนุกสนานกันไปพอสมควรเลยนะครับ
นายเกียว
EP หน้าเดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจเรื่องเปรตหลอกันต่อเลยนะจะหลอกก็เกี่ยวได้ยังไงแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและเจ้านายด้วยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไปละ